สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู หมูน้ำตกกันครับผมกำลัง ย่างหมูนะครับผม ได้ที่แล้วครับผม ย่างหมูเสร็จแล้วก็ไปหั่น แล้วก็ทำเมนูน้ำตกกันครับผม ย่างในกระทะ กับ ถ้าย่างกับเตาแก๊สนะครับผม น่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรา ไปหั่นกันเลยครับผม เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม เขียงแล้วก็ กระมังมาใส่ครับผม ไม่มีขาตั้งกล้องครับ ทำงานคนเดียว แล้วเราจะหั่นนะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนตอนหั่นเลยนะครับผม เราได้หั่นหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีผักที่เราหั่นไว้แล้วครับในเครื่องปรุงนะครับผมขั้นแรกก็ใส่ พริกลงไปก่อนครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับผม พริก อีกหน่อย ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่ว ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ คั่วแล้วก็ ผงชูรสครับ ปรุงรส ชูรส น้ำปลา แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้ครับผม มะนาวเก็บเอาก่อน ใส่ผักที่เราหั่นไว้ใส่หมดเลยครับผม คนให้เข้ากัน ใส่มะนาวครับผม ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ใส่มะนาว นี่คือ น้ำตกหมูแบบบ้านๆนะครับผม ทำกินเองครับ แล้วก็คนคน หอมแล้วครับผม น่ากิน กลิ่นหอม หอมมะนาวขึ้นมาแล้ว ทำมือเดียว <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้อง อ่า เสร็จแล้วครับผม น้ำตกหมูครับผม เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกกันครับผม ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียว เสร็จแล้วครับผม แล้วเรามาตักใส่จานกันครับผม อืม เรียบร้อยครับผม น้ำตกหมูสูตร คนโนนงามครับ มีกินคู่กับแตง ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ เราได้หั่นหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีผักที่เราหั่นไว้แล้วครับในเครื่องปรุงนะครับผม ขั้นแรกก็ใส่ พริกลงไปก่อนครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะครับผม พริก อีกหน่อย ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่ว ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ คั่วแล้วก็ ผงชูรสครับ ปรุงรส ชูรส น้ำปลา แล้วก็ผักที่เราหั่นไว้ครับผม มะนาวเก็บออกก่อน ใส่ผักที่เราหั่นไว้ใส่หมดเลยครับผม คนให้เข้ากัน ใส่มะนาวครับผม ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ใส่มะนาว คือ น้ำตกหมูแบบบ้านๆนะครับผม ทำกินเองครับ แล้วก็คนคน หอมแล้วครับผม น่ากิน กลิ่นหอม หอมมะนาวขึ้นมาแล้ว ทำมือเดียว <laughs> ไม่มีขาตั้งกล้อง อ่า เสร็จแล้วครับผม น้ำตกหมูครับผม เดี๋ยวรอข้าวเหนียวสุกกันครับผม ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวเหนียว เสร็จแล้วครับผม เรามาตักใส่จานกันครับผม อืม เรียบร้อยครับผม น้ำตกหมูสูตร คนโนนงามครับ มีกินคู่กับแตง ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ